สวัสดีครับ นี่ก็พบพ้อกันกับพ่อลูกพาเพลินนะครับ บ่ได้ปลดงานลงมาให้เบิ่งก็อย่าเครียดกันเด้อครับ <laughs> มัวแต่ขึ้นห้อยแล้วๆหั้นสิขึ้นเรือนนะครับ หนาวนะครับผม นี่ก็ว่าสิส่งให้ลูกค้าวันเสาร์นะครับ เป็นเพนียดคอนบนระบบไกปืนนะครับสองหลัง ระบบ ไอ้เพนียดคอนบนสองหลัง สองชานหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็เถน กวดลานหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็มี เถนชานครึ่งนะครับหนึ่งหลัง นี่นะครับ แล้วก็สิมีเพนียดคอนบนว่างอยู่สามหลังนะครับหนึ่งสองสามสามหลังนะครับคอนบน เพนียดคอนบนระบบไกปืนว่างอยู่สามหลังนะครับ เดี๋ยวปลดลงมาให้เบิ่งคร่าวๆนะครับผม <coughs> นี่นะครับรูปทรงก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝาประตูเปิดด้านข้างนะครับ ขนาดโตกงก็24 28นะครับผม หน้าสั้นอยู่ประมาณ43ถึง45เซนนะครับ อันนี้เหลือแค่ใส่ค้อนนะครับนี่มื้อนี้ก็สิเริ่มใส่ค้อนนะครับ สี่สาหาหลังนี่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้มันยังเลื่อยไปอยู่นะครับ นี่นะครับ ยังเป็นระบบไกปืนเหมือนเดิมครับผม แล้วก็นี่เหลือลงเคลือบเงานะครับ หัวยังไม่ทันลงเคลือบเงายังไม่ทันตัดน็อตตัดตะปูเลยนะครับ เดี๋ยวไม่แจ้งเพื่ออาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ ค้อนบนยังว่างอยู่3หลังนะครับผม ติดต่อเข้ามาได้ครับก็ ถ้ามีคนเอาปุ๊บก็ผมก็สิขึ้นงาน ต่อเลยเนาะครับขึ้นงานต่ออีก2หลังผมยังบ่ทันใส่สี่ลวดนะครับใส่สี่ลวดคืนเดียวก็น่าสิจบอยู่ครับ2หลังนั้น หลังนี้มันขึ้นเรียบร้อยแล้วครับหลังนี้เหลือแค่ใส่ค้อน แล้วก็สิมาเบิ่งรูปทรงของเถนกวดลานนะครับ เถนกวดลาน ตัวนี้เถนกวดลานยาว96เซนนะครับ96 97เซนนะครับ เป็นรูปทรงดอกบัวนะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ก็เพิ่งเสร็จนะครับนี่ โอ๊กตัวนี้ที่เฮ็ดเป็นเรียบง่ายครับเรียบง่ายบางๆไปครับ ความหนาก็อยู่ประมาณ เส้น7มิลเส้น8มิลนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ หน้าสั้นก็อยู่ วาง30เซนนี่แหละครับ30มันอยู่วาง96เซนน่ะความยาวทั้งเบิดนะครับ ว่าจะขึ้นให้เบิ่ง <laughs> ตัวนี้เหลือแต่ใส่ระบบกลไกนะครับ เถนกวดลานนี่นะครับ แบนๆไปจั่งซี้เลยครับ เถนกวดลานนะครับ ปราบนกลู่ มานักต่อนักแล้วนะครับ เถนกวดลาน ประเภทปราบนกลู่ก็สิเป็นเถนกวดลานคอนบนนะครับ เพนียดคอนบนนกก็อยากเหยียดแหน่เนาะครับ บางพื้นที่ แต่ถ้าเป็นเถนกวดลานก็อยากเหยียดคือกัน มันแล้วแต่จังหวะนกพร้อมครับ แล้วแต่มื้อห้าวบ่ห้าวนะครับ ด้านล่างก็บ่มีแอ่นบ่มีหยังนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับผม งานก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่เหลือขึ้นงานเพนียดนกเขาชวานะครับ อยู่ใต้ข้างเฮือนพู้นครับ เอาไว้ หาหม่องห้อยบ่มีครับ นี่นะครับ ก็สิมีเพนียดคอนบนว่างอยู่สามหลังนะครับ เผื่ออาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม สินค้าพร้อมส่ง เพนียดพร้อมส่งก็สิช่วงวันที่ 31 แต่ถ้าเฮ็ดทันส่งวันที่ 27 ก็สิส่งพร้อมกันนะครับ